สวัสดีครับจากแชมป์ทีวีนะครับ วันนี้ จะพามา วัดนะครับ วัด เขาสุกิมนะครับ อ่านี่เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ โอเคครับอันนี้เป็นบริเวณที่จอดรถบัสนะครับ อ่ามาถึงแล้วนะครับ โอ้ลมเย็นนี้ครับลมเย็น ศาลาบุรพาจารย์ครับ อันนี้เป็นที่ จุดรับสังฆทานนะครับ อืมลมเย็นดีมากเลยครับ อ่า นี่เป็น ที่ทำบุญนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านในวัดนะครับ อ่า นั้นกำลังจะทำสร้างโบสถ์ใหญ่นะครับ กำลังก่อสร้างอยู่ด้านบนนะครับ โน่นนะ อ่าโอเค เดี๋ยวไป ขึ้นไปข้างบนนะครับ โอเคครับ อ่า นี่เป็นรถ <laughs> เดี๋ยวผมจะเดินเอานะครับอ่าโอเค นี่เป็นรถขึ้นบนเขานะครับบนเอ่อที่วัดนะครับ อ่า เราขึ้นบันไดนะครับ อันนี้คือ บริเวณตรงสระน้ำนะครับศาลาตรงวัดเขาสุกิมนะครับ โอเค ระหว่างขึ้นก็จะต้องเอ่อเคาะระฆังด้วยนะครับ โอเคครับ เหนื่อยเหมือนกัน ตอนนี้ มาถึง จุดหมายปลายทางแล้วนะครับ เดินบันไดนะครับ ยังไม่นับขั้นบันไดว่ามีกี่ขั้นนะครับ เดี๋ยวนับขากลับเนี่ยเดี๋ยวจะนับระฆังด้วยนะครับ ว่ามีระฆัง จำนวนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะครับ บริเวณตรงนี้ครับห้องน้ำ โอเคโอ้เหนื่อยเหมือนกัน ยังไปอีกครับ ขึ้นไปเคาะระฆังอีก โอเคครับ อันนี้เป็นวิหารหลวงพ่อทองนะครับ เป็นที่สักการะของ อ๋อตรงนี้ก็มีจุด ถวายสังฆทานนะครับ หลวงพ่อศิลามหามงคล นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นโบสถ์นะครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวเข้าไป ไหว้พระก่อนนะครับ โอเคครับเมื่อกี้นับระฆังเฉพาะ ข้างเดียวนะครับ จนถึงสุดบันได มีห้าสิบห้านะครับ ถ้าสองข้างรวมกันก็เป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับหนึ่งร้อยสิบใบครับ อันนี้ระฆังใหญ่นี้ไม่นับนับนับครับ เฉพาะที่เป็นระฆัง ระฆังเล็กสีดำนี้นะฮะ หนึ่งร้อยสิบใบ อันนี้ก็เชิญ มาได้นะครับ สายมูนะครับมาเที่ยว มาเยี่ยมวัดมาบูชาพระนะครับ ที่วัดเขาสุกิมนะครับ โอ้บรรยากาศร่มรื่นครับ สระน้ำ อืม สวยครับสวย โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปต่อสถานีต่อไปนะครับ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามเดี๋ยว จะไปที่เขาคิชกูฏนะครับ วัดเขาคิชกูฏนะครับโอเคสวัสดีครับ